โบสถ์สวยสง่าชื่นตาชื่นใจ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ศรีมงคลเฉลิมพระเกียรติพระบรมราชจักรีวงศ์ ณ วัดคลองวาฬพระอารามหลวง ตำบลคลองวาฬ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันอาทิตย์ที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2566 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือน 5 เวลา 13:30 น.ทำบุญสร้างพระมหาธาตุเจดีย์เสริมบารมีให้กับตนเอง เป็นสิริมงคลได้กุศลแรง ติดต่อสอบถามได้ที่พระครูสุธีธรรมานุเทศ เลขานุการเจ้าคณะภาค 15 ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคลองวาฬพระอารามหลวง โทรศัพท์ 081 858 2769
ศักดิ์สิทธิ์ชาวไทยพึ่งใจพึ่งพา พระพิฆเนศให้พร พระบรมสารีริกธาตุบูชา พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏทั่วลา ต่างมาพึ่งใจพึ่งบุญ